กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้พบกัน อีกแล้วนะเพื่อนนะกับ Timeline Channel นะทุกคน สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ สาม ตัวนี้นะครับระหว่าง กรุ๊ป นะครับ Block แล้วก็ Xref นะทุกคน สามตัวนี้ เขาว่ามันใช้งานคล้ายๆกันนะครับเกือบจะเหมือนกันเลยแหละมันจะต่างกันไหม เราไปดูกันเลยนะทุกคน
Timeline Channel.
อันดับแรกนะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับกรุ๊ปก่อน group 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 ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยทุกคนก็จะประมาณว่า อืมจับอ่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่าทำให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนทำให้อยู่ใน ในก้อนเดียวกันในหมู่เดียวกันอะไรประมาณนี้นะทุกคน กรุ๊ปก็ไม่ยากนะทุกคนทุกคนไปคลิกตรงนี้นะครับนี่กรุ๊ปนี่คือกรุ๊ปอันนี้เป็นกรุ๊ปอันนี้ edit group อันนี้แยกกรุ๊ปนะครับ อันนี้อ่าอันนี้กรุ๊ป นะครับกรุ๊ปก็คือ ตัวนี้หรือเพื่อนๆทุกคนพิมพ์ G นะครับแล้ว enter นะครับถ้าพิมพ์ G มันก็จะมีลายมี list รายการ pop up pop up ขึ้นมานะทุกคน จะมีให้เลือก group edit หรือว่า ungroup อะไรพวกนี้นะครับ เรากด enter ไปเลยแล้วก็ครอบทั้งหมดนะทุกคน ครอบเสร็จก็กดแป้นพิมพ์อีกครั้งเนี่ย เดี๋ยว เอาใหม่ enter อืมเดี๋ยวนะ G เมื่อกี้ผม ungroup อ่ะพิมพ์ G enter enter มันปิดอยู่นะทุกคนมันปิดอยู่ นะครับ มันปิดอยู่ตรงนี้นะครับถ้าขึ้นเรืองแสงแสดงว่า group on นะครับมันจะเป็นการปิดเปิด ปิดเปิด control group นั่นเองนะทุกคน คือถ้า มันเรืองแสงถ้าไอคอนเรืองแสงแบบนี้ตรงนี้นะฮะก็แสดงว่ากรุ๊ปอยู่ในกรุ๊ปอยู่ในโหมดของกรุ๊ปคือ อยู่ในโหมดของการทำงานของกรุ๊ปนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะแก้ไขหรือว่า move ไปที่อื่นแล้วนะครับจะแก้ไขก็ปิดตัวนี้ นะครับก็จะแก้ไขได้ปกติ นะครับ กรุ๊ปเพื่อนๆจะ edit group อ่าก็คือบางทีเรากรุ๊ปเนี่ยอาจจะติด นะครับเดี๋ยวนะผมเปิดก่อนอาจจะติดเนี่ยสมมุติว่าเพื่อนๆจะไม่เอาตัวนี้นี่แบบชั้นหนึ่งตัวนี้หรือว่าอุปกรณ์หรือว่าชิ้นงานอื่นที่มันติดมานะเพื่อนๆจะแก้ไขก็ไปที่ตรงนี้ ไปที่ edit group แล้วคลิกตรงนี้เพื่อนๆเขาก็จะมี add object remove object ก็คือ จะเอาออกหรือว่าจะเพิ่มนั่นเองนะทุกคน หรือว่าจะ rename นะครับก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเอาออกนะครับ สมมติว่าผมจะเอาตัวนี้ออก remove เนาะโอเค remove คลิกไปที่ remove เพื่อนๆก็คลิกตรงนี้ enter ชื่อแปลนตรงนี้เขาก็จะออกจากกรุ๊ปเห็นไหมทุกคนนะนะครับกรุ๊ปเนี่ยนะครับทุกคนเขาจะใช้นะครับใช้ส่วนมากเขาจะใช้ก็ต่อเมื่ออืมเหมือนเหมือนเหมือนแยกกันเขียนแบบอะไรประมาณนี้นะครับ แยกเขียนแบบแล้วก็หรือว่าเรานี่แหละแยกเขียนแบบอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเอามารวมอีกจุดหนึ่ง แล้วก็มันก็จะง่ายในการ move การเคลื่อนย้ายนะทุกคน มันก็จะมาเป็นหลังสมมุติว่าเพื่อนๆจะย้ายชิ้นงานตรงนี้ เพื่อนๆคลิกจุดนี้จุดเดียว แล้วคลิกมันก็ไปหมดละ อย่างนี้อะไรประมาณนี้ อันนี้กรุ๊ปคือมันใช้ได้เฉพาะ Windows ต่อ Windows เท่านั้นนะทุกคน ถ้าเรา move ไปสมมุติว่าผมเปิดหน้าต่างอื่นเนาะ ผม Ctrl C นะทุกคน คลิกแล้วก็คลิกขวาวาง Ctrl V แล้วก็วางกรุ๊ปนะครับเขาก็จะแตกไปโดยปริยายนะทุกคน คือถ้าเรา Copy ไปหน้าอื่น หรือว่าไปไฟล์อื่นไปโฟลเดอร์อื่น เขาก็จะกรุ๊ปเขาก็จะยกเลิกกรุ๊ปทันทีทั้งๆที่เขาเปิดอยู่เห็นไหมนะครับ ปิดเปิดก็ไม่เป็นผลนะครับ คือถ้าเราจะสร้างเราก็ต้องกรุ๊ปใหม่นะครับ นี่คือกรุ๊ปนะทุกคนสำหรับรวมชิ้นงานนะครับ เพื่อให้ย้ายนะครับต่อเพื่อให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนั่นเองนะครับ ในกรุ๊ปต่อไปเป็นเป็น Block นะทุกคนเป็น Block ถ้าเพื่อนๆจะสร้าง Block พิมพ์ B Block มันอยู่ในหมวดหมู่ของเดี๋ยวนะ อยู่หมวดหมู่ของ draw หรืออะไร ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่าอันนี้นะทุกคนผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ไอคอนนะ Block เดี๋ยวนะ อยู่ home ไหม Block Block อืมเอาเป็นว่าผมหาไม่เจอเนาะผมก็ลืมลืมเพื่อนๆพิมพ์ B นะครับ จะสร้าง Block พิมพ์ B มันก็จะมีอ่า Block up ขึ้นมานะครับ มี list รายการ พิมพ์ B Block ก็คืออยู่แถวแรกกด enter เสร็จแล้วให้ทุกคนเลือก pick point ตรงนี้ครับเลือกจุดอ้างอิงตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก select object ตรงนี้ แล้วก็ครอบ กดแป้นพิมพ์หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาให้เราสร้างชื่อนะครับ สร้างชื่อก็ สมมุติว่า home หนึ่ง h o m home หนึ่งนะบ้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย ติ๊กตรงนี้ออกนะเพื่อนไม่ต้องคือเวลาเรา เรากรุ๊ปเสร็จไม่ต้องคือไม่ต้องให้เขาเปิด หน้าต่างแก้ไขอะไรประมาณนี้ ติ๊กออก แล้วผมคลิกโอเค เสร็จแล้วอันนี้เขาก็จะเป็น Block นะครับ Block Block ถามว่า Block Block แตกต่างจากกรุ๊ปยังไง คือ Block เนี่ย มันเป็น คำสั่งหลักเนี่ยที่หลักๆที่เขาใช้เลยแหละนะทุกคน Block ที่สำคัญก็คือ ที่เขาจะใช้ส่วนมากก็คือ คือสมัย ก่อนแรกๆนะทุกคน คือ Autocad เนี่ยผม เริ่มเรียนรู้มาตั้งแต่ปีสองอ่า Autocad สองพันสี่ นะเวอร์ชันแรกๆเลยนะ สี่ ห้า หก มาเรื่อยๆ ครับแรกๆ คือถ้าเป็น เขาเรียกอะไรบริษัท บริษัทออกแบบเขียนแบบ นะครับบริษัท draft ใหญ่ๆนะครับ ที่พนักงานเขาเยอะๆนะครับเขา เขาจะแยกกันเขียนแบบนึกออกไหมเพื่อน สมมุติว่าคอนโดหนึ่งหลังเนี่ย คอนโดหนึ่งหลัง อืม มันมีทั้งห้องน้ำมีทั้งระเบียง มีทั้งอะไรซึ่งแต่แตกต่างกันไป ซึ่ง สมาชิกในการเขียนแบบนะครับ draft เขาเนี่ยเขามีหลายคนนะครับ เขาจะแยกแยกกันเขียน นะครับ ซึ่งเอาแปลนนี่แหละ แปลนที่เป็น Xref ที่เราจะพูดถึงในข้างหน้านี่แหละนะไปอ้างอิงในการเขียนไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำเป็นระเบียง คนหนึ่งเขียนระเบียง คนหนึ่งเขียนห้องครัว อ่าคนหนึ่งเขียนห้องนอน หรือว่าใคร คนใดคนหนึ่งเขียน detail เขาก็จะส่งเพียง key plan แปลนหรือ layout ทั้งหมดอะ ไปให้เขียนมาเสร็จแล้วเขาก็จะ save เป็น Block save เป็น Block ส่งมา แล้วก็เอามารวมกันนึกออกไหมทุกคน save เป็น Block เอามารวมกัน เพราะว่า บางบางบางทีตึกคอนโดหลังใหญ่ๆเนี่ยเขียนคนเดียวไม่ไหวหรอกนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือว่างานเต็กก็แล้วแต่นะครับ Block ซึ่ง Block นั้นทุกคน ถ้าเพื่อนๆ Control C นะครับ ย้ายไปหน้า Windows หนึ่ง แล้วก็ Control V เขาก็จะเป็น Block ของเขาอยู่นั่นแหละ นะครับ ซึ่งเขาก็จะฝังอยู่ใน เดี๋ยวนะ save ก่อน ซึ่งเขาก็จะฝังอยู่ใน Windows ถ้าพิมพ์ I ก็จะเห็น นี่ Home หนึ่งนะครับ Home หนึ่ง Home หนึ่ง ซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับ คลิกมันไม่ออกนะครับ นี่ Home หนึ่ง ก็คือสมมุติว่าท่านเพื่อนจะเรียกมาใช้พิมพ์ i อารมณ์ Home หนึ่งหน้านี้ออกไหมนี่ออกมานี่ไง นี่ก็คือถ้าจะเรียกใช้มันจะอยู่ในนี้นั่นเพื่อน ซึ่งมันจะแตกต่างกับกับที่เราจะ save save Windows คือถ้าเราจะส่งไปไปไปให้คนอื่นหรือว่าไปให้เขาเรียกอะไรอ่ะ ส่งไปให้ที่อื่นหรือว่าสำนักงานอื่น หรือว่าไปที่คน draft ที่เขียนแบบด้วยกันนะครับ ให้เขาไปรวบรวมแล้วก็สามารถเซฟเป็น Windows พิมพ์ W เหมือนกันเหมือนกับสร้าง Block นะทุกคน แล้วก็คลิกเลือก Pick Point ตรงนี้เลือกแล้วก็ Select Object เขาเรียก Save Windows Enter สร้างชื่อ สร้างชื่อสมมติว่าผมเก็บไว้ Desktop นะง่ายๆนะครับอันนี้เป็น Home สอง Head สอง แล้วกด Save นะทุกคน Unit เป็นเมตร ถูกต้องกด Save นี่นะครับ แล้วก็เราลองไปเปิดดู Desktop Home อ่า H สอง นี่ Home สอง นี่ตัวนี้นะครับ นี่คือไฟล์ที่เราจะส่งไปให้ใครก็ได้นะครับ ซึ่งเราสมมุติว่าผมเปิดขึ้นมา เขาก็จะเป็น Block อยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเขาก็จะก๊อปไปรวบรวมกับไฟล์งานนะครับ ไปรวบรวมกับชิ้นงานให้มันสมบูรณ์นั่นเองนั่นคน ซึ่งก็จะต่างจาก Block อาจจะกรุ๊ปโทษทีกรุ๊ปนะครับ ถ้าเราก๊อปต่าง Windows นะครับ เขาก็จะแตกโดยปริยาย ส่วน Block เขาก็จะอยู่ เขาก็จะอยู่ที่ Block นั่นเองนะทุกคน ทีนี้การนำเข้าแป้นนะครับในในรูปแบบของ Xref นะคน Xref ก็ให้เพื่อนพิมพ์ X R เดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่า Block กับ Xref มันแตกต่างกันยังไงนะครับ X R ก็ย่อมาจาก Xref นั่นเองนะครับ เลือกคลิกตรงนี้นะคนแล้วก็เลือก add tag D W G ผมไปที่ desktop ผมไปที่ H สอง คลิก Open ผมคลิกโอเค เราก็จะได้แป้น Xref มาหนึ่งแป้นนะทุกคน จะเห็นว่ามันใหญ่นะ ผมก็ยัง เอ๊ะทำไมมันใหญ่ได้ไง อืมอืมอืมเราย่อสเกลลงมา ย่อสเกลลงมา พิมพ์ R อ่ะ เอาให้มันใกล้เคียงที่สุดนะคน เสร็จแล้วเรามาค่อยมา on scale กัน อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้สามเมตร สามจุด ไม่รู้ผิดพลาดตรงไหนนะทุกคน เดี๋ยวไป recheck กันนะครับ อันนี้สามเมตร อยู่แค่นี้ โอเค แค่นี้ก็จะ on scale ละ นี่คือในรูปแบบของ Xref นะทุกคน ถามว่ารูปแบบของ Xref ทำไมมันมันสีมันจืดมันจาง ใช่ไหมทำไมสีมันจืดมันจางอะไรทุกคน ก็คือ Xref มันจะต่างจาก Block นะครับ Xref ส่วนมากนะครับ เขาจะเอาไปใช้อ้างอิงในในการเขียนแบบไม่ว่าจะเป็นส่วนมากจะเป็นแปลนเป็น layout มากกว่านะทุกคนแปลนเอาไปอ้างอิงในการเขียนแบบเขียนห้องน้ำเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับ เขาจะใช้ Xref ไปแล้วก็เขียนเขียนในรูปแบบแปลนสมมติเขียนห้องน้ำเหมือนที่ผมบอกนะครับ เขียนห้องน้ำเสร็จอะไรเรียบร้อย ใส่เฟอร์อะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็เซฟเป็น Block ส่งไป เพื่อที่จะให้ไปประกอบกับบ้านบ้านหลังหนึ่ง ตึกตึกหลังหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ Xref ลักษณะของมันก็คือ เวลาเราเขียนชิ้นงานนะครับ เราเอาเมาส์ไปจี้เนี่ยเขาจะไม่เรืองแสงนะครับ มันจะไม่สะดุดเหมือน Block เนี่ยซึ่ง Block มันก็จะเรืองแสง มันก็จะยากในการ control ในการเขียน layer นะครับ มันก็ส่วน Xref นี่ถ้าไม่คลิกเนี่ยเขาจะไม่เรืองแสงนะครับ ไอความทึบของเขาเนี่ยเราสามารถเพิ่มแสงสว่างได้นะทุกคน พิมพ์ โอ พี หรือว่า Option นั่นเองนะทุกคน หรือว่าคลิกขวา Option ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับคือ Xref Display ใช่ไหมทุกคน ถ้าตัวเลขเยอะ ถ้าถ้าไอคอนตัวนี้นะครับมาทางขวานะครับ ยิ่งมาสุดเนี่ยก็จะจืดแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ถ้าเราค่อนมาทางนี้ ถ้าเราค่อนมาทางนี้ เขาก็จะสว่างขึ้นนิดนึง สว่างขึ้น นี่เห็นไหมทุกคนนะครับ ถ้าจะสว่างเต็มที่ก็นี่เลย นี่คือเต็มที่นะครับ แต่ส่วนมากในการเขาการที่เขาเอาไปเอาไปเขียนแบบนะครับ เขาจะเขาจะ soft แสงลงนะครับ เพื่อง่ายในการเขียนแบบนั่นเองนะทุกคน นี่คือ Xref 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 มันมันจะมันจะมีข้อจำกัดก็คือถ้าเราส่งไฟล์ สมมุติว่าเราเขียนแบบห้องน้ำอ่าสมมติผมเดี๋ยวนะ สมมติผมก๊อปห้องน้ำอ่าห้องน้ำนี้มาใส่ นี่นะทุกคน นี่ ผมก็ห้องน้ำมาใส่ ทีนี้ผมส่งไฟล์ไฟล์เนี้ยที่กำลังเขียนอยู่เนี้ยนะครับ ส่งไปให้ใครไม่รู้แหละนะครับ แล้วทีนี้ผมไม่ส่งต้นต้นฉบับไปก็คือ Xref ก็คือไฟล์ตัวนี้ที่อยู่ในเดสก์ท็อป เดี๋ยวนะ ที่อยู่ในเดสก์ท็อปตัวนี้ ไฟล์เนี้ยตัวเนี้ยนั่นทุกคนถ้าผมไม่ส่งไฟล์ตัวนี้ตามไปอ่ะนะเขาจะไม่แสดงนะครับ เขาก็จะเห็นแต่ห้องน้ำโดโดแค่นี้แหละนะครับ คือถ้าจะส่งไฟล์ไปให้ใครถ้าถ้าเรา นำเข้าในรูปแบบของ Xref เราต้องส่งไฟล์ Xref ตามไปให้เขาด้วยนะทุกคนมันถึงจะเขาถึงจะฟ้อง แล้วเขาก็จะอยู่ตำแหน่งที่ที่เราจัดการในครั้งล่าสุด ประมาณนี้เองนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ความรู้สำหรับเรื่อง Block แล้วก็ Xref Xref ถามว่าส่วนมากเขาใช้ลักษณะในแบบนี้แหละฮะ แบบที่ผมบอกนี่แหละนะครับ เขาก็จะเซฟเป็นอ่าเป็น Xref เพื่อที่จะไปอ้างอิงในการเขียนแบบ คล้ายๆกับ Block ส่วนมาก สองตัวนี้แหละ เขาจะใช้คู่กันครับ แต่สำหรับสำหรับผมเนี่ยผมใช้ทั้ง สาม อย่างเลยนะครับเนี่ยไอ้กรุ๊ปเนี่ยก็ได้ใช้นะครับ ส่วน Xref ในการเขียนแปลนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างสถาปัตย์อ่ามันก็จะพัวพันไปถึงงานระบบนะทุกคน ส่วนมากงานระบบเขาจะใช้ระบบท่อระบบอะไรพวกนี้นะครับ ถ้างานโครงสร้างอัปเดตสรุปรูปแบบ Layout หรือว่าแปลนเรียบร้อย เราก็จะส่งแปลนที่สรุปล่าสุดส่งไปให้เขา คือเราคือเราส่งไปเป็นไฟล์เป็น Block นี่แหละ เป็น Block ของแปลนแปลนตึกเรานี่แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็น floor หนึ่ง floor สอง ชั้น สอง ชั้น สาม ชั้น สี่ ไปให้เขา เขาก็จะนำเข้าในรูปแบบของ Xref ไปเขียนเพิ่มห้องน้ำห้องครัวนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ แล้วเวลามาใช้ที่หน้างานเราใช้ใน Layout ในแปลนเดียวกัน มันก็จะทำงานด้วยกันได้นะทุกคน ติดอะไรก็จะสามารถแก้ไขได้นะครับ ตำแหน่งก็จะไม่เพี้ยนไม่หนีจากกัน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ลองไปนำไปใช้กันสำหรับ Xref Block แล้วก็ Group นะครับ คล้ายๆกันนะทุกคน แต่ก็การใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ มีความรู้นิดหน่อยก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ